DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ 3 คำที่ช่วยให้คุณขายของได้ ทำไมของถึงขายไม่ได้ ลองไปดูองค์ประกอบสำคัญกัน หลายๆ คนบอกว่าการขายสินค้าราคาต้องได้ต้องโดน ตรงนี้ไม่เถียงครับ แต่ก็พบว่าไม่ใช่ราคาขายถูกกว่าแล้วจะขายได้ดีเสมอไป ในทางกลับกันก็มีคนบอกว่าต้องทำสินค้าให้มีเรื่องราวถึงจะขายได้ ไม่เถียงเช่นกัน แต่สินค้าบางอย่างมีเรื่องราวที่น่าฟังมีราคาที่โดน แต่เอ๊ะ ทำไมขายไม่ได้ จริงๆ แล้วการขายสินค้ามันต้องครอบคลุม3มิตินี้เสมอ และเจ้า3มิตินี้แหละที่ต้องกระชากใจลูกค้าให้ได้ให้โดน Relevancy ความเกี่ยวข้อง สินค้าต้องเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์การแก้ปัญหาลูกค้าได้ หรือช่วยเหลือลูกค้าในสถานการณ์ที่เขากำลังประสบ พบเจอในแต่ละช่วงได้ คุณต้องรู้ว่าสินค้ามันตอบโจทย์แก้ไขปัญหาอะไรให้ลูกค้า ปัญหานั้นคืออะไรและมันเกิดขึ้นกับใคร ช่วงเวลาไหน คุณจะได้ทำคอนเทนต์ที่ครบองค์ประกอบได้สมบูรณ์ครบถ้วน เด็กๆ ผมเจอโฆษณาอยู่ชุดหนึ่งของเบอร์กามอตจำได้แค่คำสั้นๆว่า ผมร่วงใช้เบอร์กามอตจำได้แค่นี้จริงๆนะครับ มันก็เป็น top of mind อยู่ในหัวเราว่า เออนะ ถ้าผมร่วงมันก็มีเบอร์กามอตนะที่ใช้ได้ ก็ไม่ได้คิดอะไร จนวันหนึ่ง เฮ้ย ผมร่วงจากการแพ้ยาสระผมยี่ห้อหนึ่ง ทำให้ตรงกลางหัวมีหลุดหายเป็นกระจุกกระจุกคล้ายๆดาราญี่ปุ่น เจ้ากับปะ ที่ข้างๆมีผมแหลมๆ แต่ตรงกลางว่างประหนึ่งว่าการบินไทย landing ได้พอดี ในหัวก็ปิ๊งแวบขึ้นมาเลยว่า ลองทายดูสิครับว่าอะไร ผมร่วงใช้เบอร์กามอตไงครับ มันเป็นสินค้าที่มีอยู่แล้วใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ตอบโจทย์ผมไง พอผมเจอปัญหานี้มันตอบโจทย์ได้ ด้วยความทรงจำในหัว ผมจึงนึกมันขึ้นมาและซื้อมันมาใช้ในที่สุด Relevancy ความเกี่ยวข้อง คุณต้องวิเคราะห์ให้ชัดว่า สินค้าและบริการที่คุณมี ตอบโจทย์ปัญหาอะไรได้บ้าง เคลียร์สถานการณ์อะไรให้ลูกค้าเป้าหมายได้บ้าง แต่ต้องเข้าใจว่ามันตรงกับลูกค้ากลุ่มไหน ถ้ามันมีเด่นๆชัดๆ สื่อสารมันออกมาและส่งไปยังเป้าหมายโอกาสก็มีมากขึ้น ยิ่งในออนไลน์ต้นทุนการตลาดในการทำ awareness หรือการสร้างการรับรู้ก็ถูกกว่าโฆษณารูปแบบอื่นๆ เป้าหมายก็ขยายได้กว้างกว่า เรียกว่าถ้าสื่อสารตรงเป้าชัด ทำโฆษณาโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ดีๆ รับรองไม่พลาด Relevancy ความเกี่ยวข้องเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้านึกถึง ระลึกถึงและมองหาสินค้าบริการของเรา ดังนั้น awareness ให้ดี Quantify value คุณค่ามาตรฐานที่ต้องมีในการนำเสนอลูกค้า เรียกว่าเป็นคุณค่ามาตรฐานเบื้องต้นก็ได้ ที่สินค้าหรือบริการในตลาดนี้ต้องมีเป็นตัวเริ่มต้น เช่น น้ำดื่มต้องมีอย.เป็นมาตรฐานตามกฎหมาย แต่ก็อาจมีการรับรองอื่นๆเป็นตัวเสริม เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ หรืออีกในกรณีหนึ่ง ถ้าเป็นสินค้าเน้นดีไซน์ เช่น การออกแบบบ้านดีไซน์สวยๆ หรือดีไซน์กับสินค้าตกแต่งบ้านหรูๆ คุณค่ามาตรฐานที่ต้องมี ก็ควรมีการันตีรับรองสักนิดว่าเคยได้รางวัล หรือผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าคุณจะขายคอร์สออนไลน์ มันก็ควรผ่านการการันตีจากลูกค้าจริงๆ การรีวิวหรือการรับรองว่าคุณเจ๋งจริงในเรื่องที่สอน ก็ถือว่าเป็นคุณค่ามาตรฐานที่ต้องมี ตรงจุดนี้ดูง่ายว่าสินค้าและบริการแบบเดียวกันกับคุณ ที่คุณมองว่าเขาเจ๋งกว่า เขาดีกว่า พวกเขามีคุณค่ามาตรฐานอะไรบ้าง เราก็ไปตามเก็บ เอาให้ครบหรือมีมากกว่าให้ได้ยิ่งดี หรือมีให้แตกต่าง อันนี้ก็ว่ากันในมิติต่อไป ผมเคยมีโอกาสเสนอโปรเจกต์ในการเป็นที่ปรึกษาให้ในหลายองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน เคยต้อง pitching งานแข่งขันกับคู่แข่งขัน 3-4 รายในครั้งนั้น สิ่งที่พบคือ ลูกค้าเริ่มมองหา quantify value หรือคุณค่ามาตรฐาน ด้วยงานที่ปรึกษามันก็คือผลงานที่ประจักษ์มีการรับรอง ประเภทงานที่ใกล้เคียงกัน โปรไฟล์ของทีมงานที่ทำงานจริงๆ ลูกค้าก็จะมานั่งซักไซ้จนได้ความว่ารายไหนเป็นอย่างไร ผมโชคดีว่าเราปิดบัญชีองค์กรระดับใหญ่ของประเทศมาได้ตลอด เรียกว่าใหญ่กว่าลูกค้าหลายเท่า ทั้งมูลค่าโครงการหรือขนาดกิจการของลูกค้า จุดนี้ทำให้เราได้ดีกว่า เรียกว่า 3 ผ่านก็ได้งานไป คุณค่ามาตรฐานมันจึงเป็นตัวแรกเริ่มที่ลูกค้าใช้ประเมิน หลังจากนึกถึง relevancy ว่าเรามีคุณค่าดีพอให้พิจารณาหรือเปล่า และมันอาจจบที่การเลือกในมิตินี้ก็ได้ ถ้าคุณค่ามาตรฐานของเราเด่นชัดกว่าคู่แข่ง และมันตอบโจทย์ลูกค้าได้เพียงพอ Unique Differentiation ความแตกต่างที่พิเศษจริงๆ ข้อนี้อาจยากสุดสำหรับสินค้าบริการพื้นฐานทั่วๆไป แต่ถ้ามีก็ต้องประเภทมีให้ชัดให้เด่นจริงๆ ไม่ใช่มั่วนิ่มตอบว่าสินค้าและบริการเราดีกว่า เพราะคุณภาพดีใส่ใจทำ ถามกลับง่ายๆเลยแล้วลูกค้าเห็นไหม รู้สึกดีไหม ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันมีมุมไหนที่เขาจับต้องหรือรู้สึกได้บ้าง ถ้าสัมผัสได้ก็โอเค แต่ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้มีความแตกต่างพิเศษอะไรกว่าใครเขาเลย ดังนั้น unique differentiation เป็นอะไรที่ต้องชัดเจนมาก เอาแบบพูดปุ๊บรู้ปั๊บ เห็นปุ๊บ เฮ้ยใช่เลยว่ะ แบบนั้น ผมเคย pitching งานที่ปรึกษาธุรกิจในด้านตลาดดิจิทัล ก็ประมาณว่าหาที่ปรึกษาไปควบคุมดำเนินงานการตลาดดิจิทัล เพื่อสร้างยอดขายนี่แหละ ก็มาเจอจุดหนึ่งที่ต้องตอบคำถามที่ลูกค้าถามว่าบริษัทเราต่างจากคู่แข่งขันอย่างไร ผมและอีกบริษัทหนึ่งก็น่าจะโดนถามประมาณนี้เหมือนกัน ผมและทีมก็ตอบไปว่าหลายๆบริษัทที่คุณหามาเลือกมา เขาก็คงบอกคุณว่าไปวางแผนให้ที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วยอดเพจโตเท่าไหร่ ยอดไลค์เท่าไหร่ แชร์หรือ engage ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แบรนด์มีการสร้างการรับรู้ที่ดี มีโอกาสในการขายสินค้าออนไลน์ ใช่ไหมครับ ลูกค้าก็หน้าตาตื่นแล้วบอกว่าใช่ ใช่เลยครับ ผมก็แค่ตอบกลับไปว่าของผมนั้นก็คือสิ่งที่ basic มันได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้จะจ้างทำไม แต่ผมทำให้สินค้าบางตัวที่คุณคงคิดไม่ได้ว่าในออนไลน์จะขายได้ ทำให้ยอดขายมันเติบโตขึ้นเฉลี่ย เท่านี้เท่านี้ต่อเดือน และมันมาจากออนไลน์เพราะเรา tracking ข้อมูลได้ นอกจากนี้ด้วยระยะเวลา 6-9 เดือน Market Share เพิ่มขึ้น ทั้งภูมิภาคนี้ขณะที่ Market Size หรือขนาดของตลาด ก็เพิ่มขึ้นและลูกค้าที่เพิ่มใหม่เข้ามา มาอยู่ที่แบรนด์ที่เป็นผู้ว่าจ้างเรา เสร็จแล้วผมก็กดเบอร์ทีมผู้บริหารของแบรนด์นั้น และยื่นโทรศัพท์ให้คุณ คุณลองถามดูว่าเราแตกต่างอย่างไร ผมเดินออกจากห้องพร้อมชัยชนะ นั่นเพราะผมมีอะไรที่แตกต่างจริงๆ ผมมีเครื่องมือหลักการเทคนิคและวิธีวัดผลในแบบที่ลูกค้าจับต้องได้มากกว่าคู่แข่งขัน เพราะสิ่งที่คู่แข่งขันมีมันเป็นแค่ quantify value หรือคุณค่ามาตรฐานที่ต้องมีเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ชนะใสๆ แต่สิ่งที่ผมมีและยกระดับมันขึ้นคือ unique differentiation โปรเจกต์นั้นผมถึงวินในที่สุด ถ้าคุณชอบเรื่องราวประมาณนี้สามารถแชร์ได้เพื่อเป็นประโยชน์ครับ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือขายสินค้าอะไรก็ตาม ผมสัญญากับคุณว่าผมจะสู้และเล่าอะไรดีๆให้คุณฟังเพื่อแบ่งปัน เราจะได้เดินไปด้วยกัน DrToyสปอยล์ธุรกิจ